คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี และผู้ที่มีภาระทางการเงิน
เฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆไม่ตลก เนี่ยก็มันเป็นซะแบบเนี้ย ก็มันเป็นซะแบบเนี้ย ชื่อไปต่อเปล่า ไปต่ออีกแก ไปต่ออีกไม่ได้หรอวะฮะ คูณตั้งเยอะอะแต่จ่ายน้อยอะคูณเยอะนะเว้ยแต่จ่ายน้อย ขอบวกถึงหมื่นเลยได้ป่ะพี่ นี่ไม่ค่อยหวังเยอะนะเอาถึงหมื่นอะไรเงี้ย ตบท้ายด้วย18 บาท จ่ายเล็กจ่ายน้อยมันกำลังดีโอเคมีแถมเปล่าแถมแถมเดี๋ยวแถมให้ แถมมาไหมอะ แถมมันมาไหมอะ โอ้ยอะไรทิ้งดิวะแกมันไหลทิ้งวะ ป้าติโดพี่โอ้ยมันใจร้ายจังวะ พี่เฮกมันล่อหนูไม้นี้ปะเนี่ย ยังไง ไปต่อ เฮ้อชีวิตไอเลนโอ้ยทำไมไม่ไปต่อ เฮ้อ ถ้าคูณเยอะจะจ่ายน้อยถ้าจ่ายน้อยจะคูณเยอะ เอ้ย ถ้าจ่ายเยอะจ่ายเยอะจะคูณน้อยถ้าจ่ายน้อยจะคูณเยอะ โอ้โหแม่งมานัดเดียวจบ นัดเดียวแบบจบๆไปเลยอะไรเงี้ย ก็กำไรอ่ะใช่กำไรอยู่ กำไรอยู่อ่ะ มีเข้าฟรีให้บ้างไหมอ่ะ เข้าฟรีจ่ายไหมหน่อยได้ไหม เศร้าจัง เชียบ แหมถ้าจะไหลไหลต่อเนื่องขนาดนี้ก็เข้าฟรีมาให้เถอะ <laughs> จริงๆ scatter ลงไปเลยสามตัวอะไรเงี้ยจบๆไปอะไรเงี้ย scatter เข้าฟรีมาให้หน่อย ลงสาม ลงสามเว้ย เฮ้ยเฮ้ยยังไง อ้าย ไอเราก็ลุ้นเว้ย อ้ายปวดหลัง แสบจังวะพรุ่งนี้วันอะไรพรุ่งนี้วันเสาร์พรุ่งนี้ไลฟ์3 ทุ่ม เลนเลนนี่อ่ะเหมือนสมองตอนนี้มันคิดว่าวันนี้คือวันเสาร์อะแกแล้วก็แบบว่าคือตอนนี้ก็คือ แบบว่าตั้งท่าแต่คิดว่าวันนี้วันเสาร์แล้วพรุ่งนี้จะบอกคนดูว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์คือไลฟ์บ่าย 3อะไรเงี้ยเปล่าค่ะวันนี้เพิ่งวันศุกร์เนาะเรนนี่ จำวันผิดอะแกแล้วเป็นคนที่แบบย้ำคิดย้ำทำกับสิ่งแรกที่คิดอะไรเงี้ยก็คิดว่าวันนี้วันเสาร์ เขาแล้วจะจ่ายไหมเนาะนะโม นะโม ฟับ ใจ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  เฮ้ยพี่ก็หนักกว่านี้ก็ได้มั้ง ไปให้สุดเลยโห นานๆหนูจะแบบ แตกทีนึงอ่ะพี่จะไหลแค่นี้มันก็ไม่น่ารักไหมอ่ะ ป้าติโทไหลหนักๆหน่อยพี่ พี่นี่หนักสุดแล้วเหรอ เขาฟรีเป็ดสี่ห้าเลยนะนี่หนักสุดแล้วเหรอแก บวกไปอีกห้า บวกแล้วจ่ายปะวะ ประเด็นหลักๆอะบวกแล้วจ่ายปะวะ เนี่ยมันแลไหลน้อยอะ <laughs> ไหลน้อยคูณน้อยยังไงก็ไม่รู้ โอ้ยหวาดเสียวหวาดเสียว นัดสุดท้ายแกเฮ้ย สวัสดีพี่ดอกโก้เอ้ยใครไปตามพี่ดอกโก้มาปะเนี่ย ใครไปตามพี่ดอกโก้มาปะเนี่ย เหมือนรู้ว่าถามหาพี่ดอกโก้กัน